สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะมาบอกวิธีการลงทะเบียนเรียนคอร์ส VIP นะครับกับห้องเรียนนารวยของเรานะครับก่อนอื่นทุกท่านก็สามารถที่แตะลิงก์เป็นลิงก์ห้องเรียนของเราเข้ามาเจอหน้าหลักแบบนี้ได้เลยนะครับห้องเรียนของเรานะครับจะมีห้อง VIP หรือว่าจะเปิดห้อง VIP เพื่อที่จะศึกษาแล้วก็เรียกว่าเรียนเป็นระบบนะครับเราจะมีคอร์ส Academy หรือว่าเราจะมีระบบที่เรียกว่า Perfect ขึ้น หรือว่าสมบูรณ์ขึ้นนะครับก่อนอื่นทุกท่านนะครับไปรับลิงก์ในห้องหรือว่าในกลุ่มของเราก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปรับลิงก์รับแบบไหนลิงก์ของเราจะเป็นลิงก์แบบนี้นะครับ ที่จะส่งให้เดี๋ยวผมจะทำ คิว อาร์ Code เพิ่มเติมให้ทุกท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ได้ก่อนอื่นทุกท่านได้รับลิงก์แล้วก็เชิญเข้าห้องในส่วนของห้อง VIP ไปรอรับข้อมูลต่างๆในห้อง VIP ได้เลยเมื่อทุกท่านแตะลิงก์ตรงนี้แล้วก็จะไปหน้าแอปของเรา นะครับแอปของเราจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทุกท่านลงทะเบียนนะครับเพื่อที่จะเข้าเรียนในคอร์สต่างๆแล้วทีนี้เราจะมีกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนให้ทุกท่านได้สร้างอาชีพหรือว่าสร้างงานนะครับเมื่อทุกท่านเข้ามาหน้าของแอปแล้วนะครับเขาจะสอบถามว่าที่ตั้งปัจจุบันของคุณคุณอนุญาตให้ใช้ข้อมูลหรือเปล่านะเราก็ตอบไปว่าตกลงเลยนะครับเมื่อทุกท่านตกลงแล้วจะมาเจอหน้าหลักนะครับทุกท่านเห็นเครื่องหมายบวกให้แตะเครื่องหมายบวกได้เลย เมื่อทุกท่านกรอกข้อมูลเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วมันจะมาหน้าปุ่ม Home เราก็มากดที่ปุ่ม Home อันนี้คือปุ่ม Home ของเรานะครับเพื่อที่จะลงทะเบียนแล้วถ้าเกิดพวกเราอยากจะรู้ข้อมูลต่างๆเราก็ค่อยมาแตะติ๊ก เลือกข้อมูลดูข้อมูลต่างๆของเพื่อนหรือว่าของตัวเราเองได้ ไปลงทะเบียนกันเลยนะครับแตะคือเครื่องหมายบวกได้เลยครับ เมื่อทุกท่านแตะติ๊กเครื่องหมายบวกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับช่องบรรทัดแรกจะเป็นเวลาแล้วก็วันที่นะครับไม่ไม่ต้องกรอกอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าจะถูกจำหรือว่าถูกบันทึกนะครับตามโทรศัพท์ของเราทันทีนะช่องต่อไปให้ทุกท่านกรอกในเรื่องของชื่อของตัวเองนะครับท่านก็กรอกไปเลยอ่ะสมมุติว่า อ่าผมชื่ออ่าลองกรอกเป็นตัวอย่างให้ท่านดูเลยนะครับการเนี่ยเราก็ใส่ไปเลยแล้วเบอร์โทรอะไรเราก็ใส่เบอร์โทรตามจริงนะครับ หกสามเก้าหนึ่งแล้วก็กรอกลงไปครับ เมื่อทุกท่านกรอก ไอ ดี นะ ไอ ดี ก็คือสำคัญมากๆถ้าเกิดทุกท่านไม่กรอก ไอ ดี ลงไปท่านจะไม่สามารถได้รับค่าคอมมิชชั่นหรือว่าได้รับนะ e-pin หรือว่า e-point ต่างๆที่ทางบริษัทจะมอบให้ซึ่งเป็นรางวัลในการร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับเราก็จะเอา ไอ ดี นี้แหละเพื่อที่จะเล่นกิจกรรมกันนะครับส่วนวิชาเรียนนะครับท่านก็สามารถที่จะแตะติ๊กเลือกวิชาเรียนได้เลยว่าจะลงทะเบียนเรียนคอร์สไหนอย่างเงี้ยสมมุติว่าผมจะลงทะเบียนเรียนคอร์สร้อยปั้นล้านผมก็ติ๊กไปที่คอร์สร้อยปั้นล้านนะครับเราเป็นผู้นำเก่าหรือว่าผู้นำใหม่นะครับเราก็สามารถแตะติ๊กนะครับที่จุดสามเหลี่ยมเล็กๆได้มันก็จะขึ้นเมนูนะครับท่านก็แตะติ๊กเลือกได้เลยว่าท่านนะมีอายุความเก่าเท่าไหร่นะครับก็แตะตรงนี้เลือกตรงนี้ได้เลย นะครับแล้วทีนี้ผู้นำใหม่นะเราเป็นผู้นำใหม่กี่เดือนนะกี่เดือนนะเราก็มาแตะติ๊กเลือกได้เลยอ่ะหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนเนี่ยเราก็แตะติ๊กเลือกไป ให้เลือกหัวข้อเดียวนะครับ ถ้าเกิดทุกท่านเป็นผู้นำเก่าก็เลือกเอาว่าเก่ากี่ปีนะครับ ใหม่ก็ใหม่กี่เดือนนะครับ ส่วนการมาเรียนของท่านเนี่ยท่านมาเรียนหรือเปล่าทุกครั้งนะครับที่ทุกท่านเข้าเรียนท่านต้องลงทะเบียนนะครับตรงนี้เพื่อที่จะมีข้อมูลตรวจสอบทางหลังบ้านนะครับ ว่าท่านมาเรียนจริงไหมเวลานี้นะชั่วโมงนี้นะมาจริงหรือเปล่าเราก็จะมีเรียกว่า e-wallet หรือว่ามีแต้มมี point ให้ในส่วนนี้นะครับ แล้วช่องต่อไปเป็นช่องแผนที่เราไม่ต้องติ๊กเลือกอะไรทั้งสิ้นนะครับ ระบบจะจดจำอัตโนมัติว่าท่านเรียนอยู่ที่แห่งหนตำบลใดหรือว่าจังหวัดไหนเนาะนะเวลาที่พวกเราเปิดช็อปเปิดร้านค้าเราก็จะเชื่อมโยงหรือว่านะมีระบบ Delivery นะครับส่งตรงไปถึงท่านในตรงนี้นะครับ เราจะเชื่อมโยงตรงนี้ให้ ส่วนนะบรรทัดสุดท้ายนะครับ ข้อมูลสุดท้ายคือรูปถ่ายของท่าน ท่านก็แตะเลือกเอารูปภาพถ่ายหรือสวยของท่านเพื่ออะไรเพื่อง่ายๆต่อการติดตามหรือว่าติดต่อนะครับ เป็นภาพใครว่าใครมาจริงหรือว่าไม่จริงนะเราก็สามารถที่จะเลือกภาพสวยๆหล่อๆของเราได้อายกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกภาพนะครับมาสักหนึ่งภาพเนาะให้ทุกท่านนะครับ ได้เห็น การลงทะเบียนผมจะใส่รูปภาพนี้แล้วกันโอเคแล้วเราก็ใส่รูปภาพของเราลงไป ถ้าเกิดเขาถามอีกก็ตบตอบตกลงไป นะครับเราก็สำรวจข้อมูลว่าพวกเราติ๊กครบหรือเปล่า ถ้าเกิดติ๊กครบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด save ตรงนี้ได้เลย เมื่อทุกท่านกด save แล้วข้อมูลนะครับจะถูกบันทึกนะอยู่ในระบบของเราแล้วจะมีระบบ Notify นะครับ แจ้งเตือนไปทางหลังบ้านหรือว่าในกลุ่ม VIP ของทุกท่านนะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะติดตามนะข้อมูลของทีมงานหรือว่าติดตามข้อมูลของตัวเองได้ผ่าน ไลน์ Notify เราจะตรวจสอบข้อมูลของเราตรวจสอบยังไงเราก็มาติ๊กที่รูปของเราได้เลยครับ สมมติว่าผมติ๊กที่รูปผมเนาะก็จะมีข้อมูลชื่อแล้วก็ ไอ ดี แล้วก็วันที่เวลาที่เราลงทะเบียน นะเบอร์โทรนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆเงี้ยอันนี้ของเพื่อนอันนี้ของเราเองเราก็ติ๊กของเรา เห็นไหมครับเราสามารถติ๊กดูของเพื่อนได้แต่ไม่สามารถที่จะปรับหรือว่าแก้ไขอะไรได้นะครับจะมีแต่แอดมินที่แก้ไขได้เราก็มาสำรวจว่าใครลงทะเบียนมาแล้วนะอันนี้คือตัวอย่างนะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับระบบ Academy ของนะแอปนารวยแอปช้อปปิ้งนารวยของเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ